โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับคลิป Melon Playground EP 1นะจ๊ะ เพิ่งเปิดคอนเทนต์วันนี้เราก็จะมาดูความลับของ Melon Playground นะ อย่างแรกก็คือมันน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเสียงเป็ด อย่างที่สองให้เลื่อนตรงเนี้ยให้เลื่อนมา ลองเลื่อน เห็นไหม ซึ่งมันซ่อนได้เนียนมากเลยอะ คนแทบจะไม่รู้อะดูดิ ถ้าไม่เปิดใน YouTube หรือใน TikTok ดูนี่แบบไม่รู้เลยนะ แล้วก็มีอย่างหนึ่ง มันจะมีอยู่บนในแมปนี้ นี่มันจะอยู่ในแมปนี้ ซึ่งก็มันก็จะเข้าได้นะลองดูดิ เข้าได้แล้วเปล่า เข้าได้เข้าได้ วี่ล่องลอยไปในอวกาศ นี่เจอละ ให้ตัวเมลอนมันลอยไป นี่แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือรูปคีย์บอร์ดตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดเราพิมพ์เพราะว่านั้นมันจะเป็น เหมือนห้องห้องหนึ่งอะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พอดีต้องไปจดรหัสอะ จำไม่ได้ แต่ว่าเซฟคลิปไปแล้ว ก็มีประมาณนี้แหละความลับของเมลอนหำกาวทุยเมลอนเพกาว มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาบอกความลับของเมลอนเพกาวเท่านั้น ไม่มีอะไรมาก เอาจริงๆก็ไม่น่าใช่ความลับแล้วแหละตอนเนี้ย เพราะว่าใน TikTok นี้มีคนดูก็เยอะอยู่นะ รวมถึงใน YouTube ด้วย ใหม่ล่าสุดด้วย ใหม่ล่าสุดด้วยประเด็น ที่กูดูก็ประมาณ9 ชั่วโมงที่แล้วโอ้โห ใหม่ไหมล่ะ โคตรใหม่เลย SS Spartan เล่นอะไรก็ไม่รู้ เอื้อ มาฉันตกไปแล้ว โอ้แต่พุ่งอย่างรุนแรง พุ่งอย่างรุนแรง อย่า อย่า อายโอ้โหมันเร็วมากเลยอ่ะ ตามไม่ทันแล้ว เอ๊ะ มันสูงมากเลยนะนี่ โอ้ย ตามไม่ทัน เดี๋ยวหยุดก่อน มันจะตามไม่ทัน แล้วก็เรียบร้อยตามไม่ทันแล้ว เอาอยู่นี่ วี วี โอ้ SS สปาร์ตันนี่มันดีจริงๆ <coughs> มันแรงมากเลยอะ เละ ดูสภาพมันซะหน่อย สภาพก็คือหัวหลุดแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้ที่โดนรอบแรกไม่รู้มันตายยังนะ แต่ว่าพอมาอยู่ข้างล่างนี่ตายแล้ว สภาพประมาณเนี้ย ถ้าเกิดเป็น SRP นะ ถ้าเกิดตกจากที่สูงมันไม่เป็นไร จริง เรื่อง SRP นี่แบบอะไรก็ไม่รู้ ตกจากที่สูงไม่เจ็บ แต่พอโดนของเหลี่ยมๆแม่งเจ็บเฉยเลย กูก็งงเหมือนกัน ฉันตลกกับ SS Spartan มากเลย นี่มันน่าตลกมากเลยดูสิฮูแม่งตกไปเลย งั้นล่ะ งั้นแกก็ตายซะผ่าหัวแม่งเลย อ้ายไม่โดนหรอกอาฮายผ่าโดนจริงเลย เอื้อ สุดท้ายชายคนนี้เขาก็ได้เสียชีวิต ไม่ใช่เสียชีวิตดิเขาได้สลบไป แล้วก็เกิดอาการหัวใจหยุดเต้น แต่ว่าเขาก็ดันได้โชคร้ายซะงั้น เพราะว่าเขานั้นกำลังจะตกเขาแล้ว วีท่ายังสวยเลย โอ้โห ตูดถลอก เออเอาจริงๆกูไม่อยากทำคลิปหรอก แต่พอไปดูใน TikTok ก็น่าไปทำดี มันก็คือความลับของเมลอน Playground ไม่น่าใช่แล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้มันมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยหรือเปล่า หรือว่ามันเพิ่งมาก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครที่ยังไม่อัปเดตก็ลองดูแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่อัปเดตอะลองดูแล้วกันว่าได้หรือเปล่า แต่ที่เรารู้เวอร์ชันเก่าๆที่เคยเล่นน่ะ ไม่ได้เก่ามากอะก็มันจะมีอยู่อีก3ตัวนั้นน่ะแอปเปิลยังไม่มา รู้สึกว่าจะเห็นคีย์บอร์ดอยู่นะ ในแบบเนี้ยแต่ก็ไม่รู้อะมันต้องพิมพ์อะไร โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ โอ้โห หัวหลุดเลย ใช่เมลอนมันจะหัวหลุดง่ายมากเลย เอาไปจูบหัวกันซะแล้วหัวมันหลุดง่ายมากเลย ตัวเมลอนอะตัวอื่นมันหัวมันไม่ได้หลุดง่ายนะ นั่นแหละนี่ก็คือประมาณนี้ของความลับนะ ก็รหัสเดี๋ยวจะมาในคลิปหน้า ไม่ดีกว่าเดี๋ยวจะมาตอนดึกๆหน่อย ไม่รู้ทำไม รหัสมันค่อนข้างจะยาวนิดนึง ไปละ บ๊ายบาย